เช้านี้มาปล่อยแมวไปเล่นตามธรรมชาติจ้า
เจ้าค้างมันไหวสมอ
แม่น
เว้ยเมื่อคืนนี่
แม่น
โอ้ยเหมียวเอ้ยกูสิตนศาสตร์มึงดิ
มาแล้วเนี่ย
บุญจันทร์ บุญจันทร์ ให้มันไปขี่ไปเหี่ยวอย่าเอามันมาขันไปเก็บบักทั่ว โอ้ย แมวมันไปโผล่ได้สิ
เออ อย่าหอก
บุญจันทร์นอนในกรงคือเก่าจ้าพี่น้องเก็บบักทั่วบักทั่วก็จะแม่นเก็บจะแม่นหลายจักแนวใดดอกเว้ย ว่าแม่นสิเบิดไปนำผัดแฮงเก็บแฮงหลายทั้งแบบมีข้างแล้วก็แบบบ่มีข้างพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยหน่วยเฮ็ดอวยสวยอ้ายซ่าอยู่เป็นตาสะออนคือหยังนี่ ตื่นเช้ามาก็หน้าที่ แรกเลยเพราะว่าจะบ่ทันตลาดมื้อนี้ลงมาแต่เช้าเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นหาวนำแมวเพิ่นขังแมวไว้ในกรง ก็เลยแอวว่าลงไปแต่เช้าแหน่ลงไปแต่เช้าแหน่นึ่งข้าวนำก็สิบ่ทันพี่น้องเอ้ย บ่ได้ฟ้าวลงมาอยากเก็บบักทั่วเด้ ฟ้าวอยากมาหยอกแมวหน้าที่เก็บบักทั่วก็คงเป็นแม่คือเก่าจ้าส่วนหมูหวานนั่นก็วุ่นวายพายกระต่ายอยู่กับแมวพี่น้องเอ้ยบักทั่วก็เก็บเรียบร้อยแล้วจ้ารุ่นหนึ่งเหลืออีกรุ่นหนึ่งนะคะ มันก็ แฮ่งเก็บแฮ่งหลายพี่น้องพุ่นน่ะแตกวืนๆอยู่เป็นตาออนซอนคือหยังอันนี้เป็นแบบบ่มีข้างเด้อจ้ะถั่วพุ่มฝักยาวแบบไม่มีขาลูกใหญ่ลูกยาวสีขาวเด้อพี่น้องพันธุ์สีขาวนะคะเก็บไปเก็บมาแจ้งสว่างคาตาจ้ะพี่น้องบักถั่วสองข้องสามข้องเก็บไปเก็บมาก็จนสวย เฮ็ดคือจั่งบักถั่วหลายเอานั่นนี่แต่ว่าก็ได้หลายอีหลีเด้พี่น้องได้สองกระตาพู้นน่ะ พนักงานส่งไปแล้วพู้นน่ะ โอ้ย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 ฮอดตลาดบ่น้อบักถั่วข่อยคือสิไหลออกเบิดนั่นล่ะคือ คันสิเบิ่งทรงแนวนั้นหน้าที่ต่อไปของแม่คนสวยก็เป็นการสร้างเพอร์มาคัลเจอร์ให้มันเรียบร้อยสิบ่เฮ็ดให้มันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อพี่น้องสิเฮ็ดให้มันเป็นเพอร์มาคัลเจอร์เฮ็ดให้มันแล้วเรียบร้อยภายในมื้อนี้ละ คิดว่าเด้นี่ ผู้ไปตลาดก็ไปผู้เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเพราะว่าช่วงนี้บ่มีเป็ดเกลือแล้วจ้าเพราะว่ามื้อวานจับเป็ดออกขายเบิดแล้วเฮ็ดแล้วเมื่อยก็ขึ้นมากินข้าวอาบน้ำสวยๆก็ลงมาใหม่พี่น้อง ลงมาเฮ็ดอีกคือเก่าว่าสิให้มันแล้วมื้อนี้ภายในมื้อนี้ เอาใจซอยเด้อ พี่น้อง เอาใจซอยเจ้าของซั้นดอกว่าถ้าใจบ่มักอีหลีเฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้องเขาก็สิว่าทางผีบ้าพู้นละหลาย ก็สร้างแล้วมักไผมักมันคนเฮาบ่คือกันเนาะ ความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดไปย่างลบไปย่างลบมาผู้เดียวโอ้ยน้อตอบเพื่อความสงสัยเป็นหยังคือเฮ็ดแปลงผักแบบนี้เพราะว่าพื้นดินอยู่นี่มันหึมพี่น้องหึมคือหยังเพิ่นสิว่าหึมคือน้ำขังพี่น้องดินชื้นดินแฉะแรงปลูก ผักปลูกหยังก็คืออุ้มน้ำเฮ็ดให้รากเน่าราก ตายนะคะเฮ็ดให้ต้นไม้ต้นผักบ่งามก็เลยจำเป็นต้องก่อแปลงขึ้นแบบนี้นะคะ โดยจะใช้ท่อ พี วี ซี ประสานกับอิฐบล็อกเด้อจ้ะ ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายแหน่จักหน่อยนะคะแต่ด้วยความชอบแล้วก็ด้วยความที่มีใจรักก็ต้องเฮ็ดพี่น้องเอ๋ยมักของคนเราบ่คือกันอย่างที่เคยบอกไว้นั่นล่ะ เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ แม้ว่ามันสิบ่ตรงก็ช่าง แม้ว่ามันสิแซวคือแหลวกินไก่ก็ช่างมันพี่น้องขอแค่ผักงามก็เอาเนาะ สำหรับมื้อนี้เสร็จเรียบร้อยภารกิจนอนพักผ่อนได้จ้า